กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ที่เราจะนำเสนอคอลัมน์ Health Secret by ดร.อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมค่ะ เพื่อที่จะช่วยทำให้สุขภาพกายและสุขภาพใจของเรานั้นแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ในขณะเดียวกันก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราดูดี smart ตลอดกาลเลยค่ะ เราก็สามารถที่จะนำเอาคำแนะนำของคุณหมออรวรรณไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ในขณะเดียวกันก็จะมีการแนะนำเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยของนวัตกรรมที่นำมาใช้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าจะเป็นตัวเสริมเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราดูดีแข็งแรงสดใสตลอดกาลทีเดียว ส่วนในวันนี้ค่ะ คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำถึงเรื่องของวิธีการในการดูแลป้องกันตัวเราเอง และคนที่เรารักให้ปลอดภัยห่างไกลจากโคโรนาสายพันธุ์โอไมครอน ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีคนสอบถามมามากเลยเกี่ยวกับโอมิครอนเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้องระวังตัวอย่างไร และต้องเพิ่มภูมิตัวเองอย่างไร การระวังตัวก็คงไม่ให้การ์ดตกเหมือนเดิมที่หมอเคยแนะนำนะคะ อย่างที่เรารู้กันทุกคนคืออย่าเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง อย่าไปที่คนแออัดนะคะ แล้วก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องเพิ่มภูมิให้ตัวเองอย่างไร การเพิ่มภูมิให้ตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ อย่างแรกก็คือ ภูมิเนี่ยมี2อัน อันนึงเป็นภูมิที่เรามีด้วยตัวเองเรียกว่า innate immunity ภูมิที่2เป็นภูมิที่เกิดขึ้นทีหลัง หลังจากที่เราได้มีการสัมผัสเชื้อแล้ว เป็นแอนติบอดีที่ขึ้นมา นั้นภูมิแรกเนี่ยเป็นภูมิของทหารในตัวเราเองเลย คือเม็ดเลือดขาวที่จะคอยจับกินเชื้อแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกาย ซึ่งสำคัญที่สุดค่ะ แล้วก็ NK cell เนี่ยเมื่อมีอายุมากขึ้นหลัง 60 เป็นต้นเนี่ยก็จะเริ่ม drop ลง หรือในคนที่มีโรคเรื้อรัง นะคะ หรือว่าพวกที่เครียดทำงานไม่มีเวลาพักผ่อนเนี่ย NK cell ก็จะ drop รวมไปจนถึงคนที่ขาดวิตามิน โดยเฉพาะวิตามิน D3 NK cell ก็จะทำหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์นะคะ นั้นการที่จะเพิ่ม NK cell ให้สมบูรณ์และทำให้เป็นปราการด่านแรกที่จะเอาชนะ ไวรัสที่เข้ามาในร่างกายเราได้ก็คือการเพิ่ม NK cell ก็มีตั้งแต่เรื่องอาหารที่หมอเคยเน้นย้ำว่าเราพบแล้วว่ามีอาหารที่ช่วยเรื่อง NK cell ให้แข็งแรง มีแล้วก็เพิ่มจำนวนได้ด้วยก็เช่นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกเนี่ยจะเพิ่มสเต็มเซลล์ สเต็มเซลล์ก็ไปเปลี่ยนเป็น NK cell นะคะ หรือว่าทานพวกอาหาร โดยเฉพาะอาหารไทยพวกสมุนไพรต่างๆที่พบแล้วว่าช่วยเรื่อง NK cell ได้ก็ตั้งแต่ ขมิ้นชันพลูคาวนะคะกระชายขาว แล้วก็ <coughs> พวกขิงข่าขมิ้น รวมทั้งหัวหอมแดงนะคะ พวกนี้ก็จะช่วยเราได้ ก็เน้นอาหารไทยยำๆต้มยำอะไรเงี้ย พวกนี้มีเรื่อง ความเปรี้ยววิตามินซีเองก็พบว่าช่วยได้ มีรายงานชัดเจนว่าวิตามินซีถ้าเผื่อ ในช่วงที่ระบาดหนักๆนี่เขาหลายประเทศก็ให้เป็นการดริปเลยให้100 มิลลิกรัมต่อกิโลนะคะ ต่อคนเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้เพิ่มภูมิได้ไปจนถึงอันที่สำคัญที่สุดคือวิตามิน D3 ก็จะเน้นย้ำว่าในคนที่มีวิตามิน D3 ในร่างกายสูงเนี่ยก็จะ ป้องกันไม่ให้โควิดเข้าสู่ปอดได้ก็เพราะว่าเรากลัวที่สุดคือโควิดเมื่อเข้าปอดเนี่ยทำให้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจทำให้ เสียชีวิตได้นะคะเพราะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือต้องป้องกัน เหล่านี้อย่าให้กาดตกนะคะแล้วก็ส่วนการให้วัคซีนเองก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าเป็นช่วงของหลังจากที่ประการด่านแรกดักไว้ถ้าเอาไม่อยู่หรือว่าเข้ามาได้แล้วเนี่ย ไอ แอนติบอดีคือวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นแอนติบอดีคือประการด่านที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวสำคัญที่จะมาช่วยให้เราเป็นแล้วอาการไม่หนักนะคะก็การให้วัคซีนก็ยังมีประโยชน์อยู่ค่ะซึ่งเราก็ต้องติดตามว่า ตอนนี้ความไวของวัคซีนที่จะสร้างแอนติบอดีต่อเชื้อสายพันธุ์นั้นๆเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งมีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยตลอดเวลาก็ติดตามชมกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการในการป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์โอไมครอนตามคำแนะนำของคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลต้องย้ำนะยังไงก็ตามการห้ามตกโดยเด็ดขาดสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือกันให้บ่อยๆและเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ